กราบสวัสดีครับพี่น้องพบกับแพรว่าอีกแล้วมื้อนี้กลับเข้ามาจากหน้าก็มาเฮ็ดกับข้าว
สวัสดีจ้าพี่น้อง ลวก
มื้อนี้ แพรว่าสิเฮ็ด ต้มซี่โครงหมูผักกาดดอง
จ้า
ร้อนๆกินกับข้าวอ๋อจะลวกก่อนบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อแพรว่าลวกก่อน
เลือดออกเลือดมันออกจ้ะ
ตัวเลือดมันออก น้ำเดือดๆลวกเนาะ ข้อยนึกว่า สิต้มเลย
บ่จ้ะ แล้วเราก็จั่งค้างน้ำซุป
อืม
เพราะว่าถ้าเราต้มจั่งซี้น้ำมันสิขุ่นจั่งซี้แหมเนี่ย
ผักกาดดองถึงต้มอีกบ่
บ่จ้ะผักกาดดองล้างสองน้ำแล้วจ้ะ
เอ๊ะ ล้างน้ำสะอาดสองน้ำนะครับ
เนี่ย เห็นบ่เราลวกน้ำขุ่นๆมันออก
อ๋อลวกน้ำ ลวกน้ำเลือดมันออก
จ้า
อ่ะ เนี่ยวันนี้ค้นดินค้นอันนั้น ค้นดินค้นนั่น
ตาหน่อยคนดินมื้อนี้พี่น้อง
อืม บ่แม่นบ่แม่นค้นดินเอาดิน
สะดินไหม
สะดินให้มันเสมอกัน เพราะว่าสิมาน้ำเดี๋ยวมันก็ยุบลง กับแลนไปหาซื้อ หน้าต่าง
คือหน้าต่างหน้าต่างข้างหน้าบ่ทันได้ได้จ้ะ
หน้าหน้าต่างโซ่อุ้ยระวังนะ หน้าต่างโชว์ แล้วคนสอบถามมาว่าหน้าต่างแต่หน่อยซื้อมาจักบาท เอ่อ ตัวห้องนอนกับห้องโถงเอ่อ บาน มันมันเป็นคูณมาสองบานแม่นบ่แม่
แม่น
อืม บานละสามพันครับผมสองพันเก้าเก้าสิบบาทเนาะ
สามพันละ
ก็สามพันพอดีล่ะไปซื้ออยู่พูน อันนั้นเขาซื้ออยู่โพนทองเนาะ อ่ะพี่น้อง ใส่ขนอ กี่ก้อนจ๊ะ
สองก้อนจ้า
สองก้อนนี่
เดี๋ยวใส่เกลือก่อน
อันนี้เป็นน้ำที่เขาสิต้ม เขาเอิ้นว่าแกงตัว เขาเรียกเขาเอิ้นต้มแกงจืดบ่
ต้มต้มผักกาดดอง
ต้มผักกาดดองใส่เกลือกับขนอ บานละสองพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาท ครับผม
ผ้าขี้ริ้วอยู่บ่
ขนาดก็ มีหลายขนาดพี่น้อง
มีหลายขนาดจ้ะมีหลายราคาของ
มีหลายขนาดแต่ว่าของเอ่อแพรว่าซื้อมามีลูกกงพร้อมไหม
มีอั่นมีมุงมีเหล็กดัด
เออมีเรียกแล้ว
มีเหล็กดัดมีมุ้งลวด
ครับผม
แล้วก็บานถ้าเกิดว่าเราเอาแต่บานซื่อๆก็ได้จ้ะพี่น้องถ้าถ้าเราบ่เอามุ้งลวดเราบ่เอาเหล็กดัดมันก็สิถูกลงมาแหน่
อืม
อัน
ก็ไปเรียกมึง
จ้ะไปเลือกเบิ่ง
ราคาสองพันสามพัน
มันมีหลายราคาจ้ะ มันมีสองพันสามพันสี่พัน
สี่พันก็มี อืม
แล้วก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาทก็มีครับผม
จ้ะพันกว่าบาทนี่ก็คือว่าบ่มีบ่มีมีแต่กระจก
อืม
บ่มีมุ้งลวดบ่มีเหล็กดัดจ้ะ
อืม
อันของของแพรแพรซื้ออันสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่มันมีมุ้งลวดมีเหล็กดัดให้พร้อมจ้ะ
ครับ
จ้ะแล้วก็มื้อมื้อนี้ไปซื้อเอ่อมื้อนี้ไปซื้อหน้าต่างโชว์ข้างหน้าจ้ะ
หน้าต่างโชว์
เอ่อ
สามบาน
สามบานบานละสองพันสี่จ้ะพี่น้อง
อืมพันละสองพันสี่
จ้ะ
ครับผม แล้วบานบานใหญ่ห้องโถงกับสิ
หน้าต่าง จ้ะ
สั่ง
ยังยังบ่ทันได้สั่งจ้ะเพราะว่าให้เพิ่นอั่นเอ่อ
อืม กอก่อน
ก่ออิหยังแล้วแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก่อแล้วเพิ่นเหลือแต่ติดตั้งหน้าต่างเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้ <laughs> โอ้ย
อืม
หน้าต่างเพิ่นย้าน เพิ่นย้านมันล่ม มันล่มถ้า ใส่ตอนนี้ถ้าฝนตกมาเนาะเดี๋ยวให้ปูนมัน แข็งแรงก่อน
อ๋อแล้วก็เพิ่นสิมุงหลังคาก่อนบ่
อืม ตอนมื้อนี้ช่วงช่วงเมื่อกี้สี่โมงเพิ่นตัดเหล็กใส่แล้วแต่ว่าจักสิแล้วบ่แล้ว
จ้ะ
แต่ว่ามื้ออื่นกัน
แต่ว่าก่อแต่ว่าก่อรอบบ้านน่ะแล้วแล้วพี่น้อง
อืม ยังบ่ทันแล้วปานใด
เพราะว่าเหลือข้างบนหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็เหลือติดหน้าต่างแล้ว
ครับผม
แล้วก็ ใส่เอ่ออิหยังเกาะ ใส่หยังเกาะสันไทย
ใส่สันมุงหลังคา
จ้ะ
อืม
มุงหลังคาแล้วก็
เดี๋ยวเพิ่นก่อแล้วเพิ่นก็ใส่หน้าต่างแล้วเพิ่นก็สิไปเร่งข้างบนบัดนี้
แม่นแล้วก็พอข้างบนแล้วก็ครัวบ่โอ้เทพื้น
เทพื้น เทพื้นกั้นห้อง
จ้ะ
ครับผมแล้วก็
กั้นห้อง
ปาดมอง
แล้วก็เฮ็ดประตูออกไปครัวไว้จ้ะพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็เฮ็ดครัวเฮ็ดห้องน้ำตามลำดับไปละจ้ะพี่น้อง
ครับ
แล้วก็มุกข้างหน้าเพราะว่า
ตอนนี้เพิ่นกำลังเร่งจะ สันสันไทยอยู่มื้อนี้ก็ มันเชื่อมบ่ได้มื้อนี้เพราะว่า
ฝนมันตก
ฝนฝนมันตกลิ้นย่านไฟช็อต
ย้านไฟช็อตเพราะว่าอ่าน้ำเหล็กกับไฟเนาะพี่น้อง
อืม อืมเหล็กกับน้ำพร้อม
เราขึ้นเออ ขึ้นไปฝนมันปรอยๆจั่งซี้แหม
อืม
ก็เพิ่นย้านไฟช็อตไฟดูด
อืม
เพิ่นก็เลยให้ท่าให้บ่มีฝนก่อนเพิ่นบัดนี้ช่วงบ่ายมันบ่มีฝนเพิ่นก็เลยขึ้นเฮ็ด ก่อข้างล่างก็ก่อแล้ว
ก็ก่อท่า ตาหน่อยก็ไปซะดิน
หน่อยก็ไปสะดิน
ซะดินให้มันเสมอเดี๋ยว เอ่อ นั่นเดี๋ยวตาหน่อยสิไปมาน้ำ แต่ว่ามาไว้แล้วล่ะเมื่อคืนฝนก็ตกแห้งอยู่ อ่ะมาเมืองน้ำซุปกันครับผม ผู้ใดอยากเฮ็ดแบบทรงตาหน่อยก็ลองมึงเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันเห็นแบบรูปเป็นร่างเนาะ
ตาหน่อยเราบ่มีแบบดอกเราคิดเอา
ก็ บ่แม่นตาหน่อยคิดดอก มีแต่ลุงใดคิดให้
ตาหน่อยเราบอกว่าผมอยากได้ทรงนี้ทรงนี้แหมลุงใดเราก็คิดให้
อืม อืม คำนวณ
จ้ะคำนวณให้
ตีแบบตีหยังออกมา
ผมอยากได้แบบนี้แบบนี้แหมตอนแรกว่า ตอนแรกว่าสิปล่อยโล่งเนาะตอนแรกว่าสิเฮ็ดแค่สองห้องเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดสองห้องแล้วก็บ่ยกสูง
แม่นแล้วก็
บ่แม่นบ่แม่นบ่ยกสูงบ่ยกเอ่อหลังคาขึ้นอีกอะนะ
บ่บ่แอ้มมันแหม
เอออ๋อเออแม่นที่แรกว่าสิบ่แอ้ม
สิบ่แอ้มสิเฮ็ดแต่สองห้องซื่อๆ
ลุงใดก็เลยว่า
ลุงใดเลยว่าโอ้ได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปโลด
อืม
บ้านถ้าเที่ยแขกไปไทมาเที่ยวหม้องใดรับแขกเพิ่นซั้น
ฝน ฝนเฝนอีกเนาะ
อืมเที่ยฝนสาดเที่ยหยัง
ที่แรกความหมายของตาหน่อยก็คือว่าสิปล่อยห้องโถงเป็นห้องโล่งนะแล้วก็ว่ามันเฮ็ดไปโลดแขกไปไทยมาจะสิมีหม่องอยู่หม่องเซาอ่ะน้ำเดือดแล้วพี่น้องก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ
อะจ้ะ จ้ะ
ก็ตอนนี้
ตอนนี้มันยังบอกบ่ได้ดอกจ้ะว่าเบิดเท่าใด
บอก เอ่อ
เพราะว่ามันยังบ่ทันอืมมันยังบ่ทันได้แล้วแหมจ้ะมันยังบ่ทันได้
งบประมาณเท่าใด ครับผมก็สั่งของเรื่อยๆเนาะ
จ้ะเดี๋ยวแล้วๆพู้นล่ะจ้ะสิมาสรุปให้ฟังจ้ะ
อืม
สิมาสรุป
ค่านั่นค่านี่เนาะ
จ้ะค่านั้นค่านี้สิมาสรุปให้ฟังจ้ะพี่น้องให้แล้วก่อนสิแล้วเพราะว่าเพิ่น
เพราะว่าตอนนี้ก็ทยอยซื้อของ
เพิ่น ทยอยซื้อของซื้อทุกมื้อจ้ะซื้อทุกมื้อแล้วบัดนี้อั่น
กระจุกกระจิก อืม มื้อนี้ตาหน่อยยังบ่ได้กินข้าวสวยเชื่อบ่
ว่าแต่ไปแล่นซื้อของซื้อหยัง
พอเคลียร์ดินเคลียร์ดินแล้วตาหน่อยก็แล่นเข้าไปซื้อหน้าต่าง
จ้ะ
กับแพรว่าดีนะมีคนเอานี่นี่ให้
ป้านวลเอานี่นี่
อืมถ้าแม่นแล่นจะจะของเอาเต็งลูกไปนำ
เพราะว่า ก่อนขึ้นก่อนขึ้นบ้านใหม่ก็สิแล้วเนาะ
อืม
แล้วอยู่ดอกเพราะว่าขึ้นเรือนใหม่ก็เดือนแปด
สิทาสีพู้น
จ้ะเดือนแปดอันนี้ก็หัวแต่เดือนหกเนาะพี่น้องเนาะก็สิทันอยู่ดอก
อืม ครับผมเราต้องเฮ็ดตามประเพณีเพิ่น
จ้ะ ตอนแรกว่าสิเร่งให้ทันเดือนหกนี่ละบัดนี้
บ่เดือนหกจั่งใดมันก็บ่แล้วแต่ว่าเราสิสิเข้าอยู่ก่อนสิขึ้นก่อน
แม่น สิขึ้นก่อนนั่นแหม ขอเพิ่นเข้าอยู่ก่อนแหมแต่ว่าอั่นก็เลยว่าโอ๊ะ
อืม มันเกะกะบัดนี้
อืมมันเกะกะสร้างบัดนี้ก็เลยว่าตกลงกันว่าพู้นละเอาเดือนแปดให้มันแล้ว
อืม
เรียบร้อยเบิดพู้นละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้มันแล้วแล้วเรียบร้อยก็จั่งขึ้นเที่ยเดียวจ้ะพี่น้องก็จั่งสิได้มาเอ่อเฮ็ดบุญบ้านนำกันเฮ็ดบุญแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่นำกัน
อืมช้อนฟองอากาศออกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไฟ
ขนาดแค่ว่าต้มลวกแล้วเด้นี่ก็ยังมีเอ่อพวกเลือดพวกหยังอยู่อืมก็เราก็ช้อนออกน้ำเราจั่งใส
ต้องใช้ไฟอ่อนๆน้ำจั่งสิใส
อืม เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไป
แม่น
แพรว่าเฮ็ดเมนูนี้แซ่บมากเด้ตาหน่อยกินกับข้าวนี่โอ้สุดยอด อ่ะเดี๋ยวเคี่ยวไปก่อนบ่แพรว่า
จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวจะเมื่อเมืองเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
อ่าหลังจาก แพรว่าเคี่ยวไว้ โดนเติบแล้วพี่น้องแบบครึ่งชั่วโมงเลย แพรว่าก็เติมนี่ เอ่อผักกาดดองลงไปครับผม อืม น้ำใสมากเลยแพรว่า เรา ช้อนฟองอากาศออกครับผม ซ้ำนี่บ่แพรว่า
จ้ะ
ต้องเติมผักซี่ผักหยังบ่
บ่บ่
อืม พาวให้ดูหน่อยจ้า อือหือ very good แค่นี้แหละพี่น้อง แต่ว่าเขาต้องเคี่ยวกระดูกพลอยๆละลายก่อนเนาะ โอเคเฮียแตกเฮียแตนแล้ว เทิงสิไปป้อนเขาลูก
จ้ะ
อืม
ไปป้อนเขานี่นี่พี่น้อง
ครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไปก่อน สวัสดีครับ